แม่แล้วซื้อหมดนี่จาก
คุณแม่มาจากไหน
มาแต่โพนพิสัยค่ะ
อันนี้กับโพนพิสัยเลยครับพี่น้องครับ เพิ่นกับมาซื้อบักทุเรียนจากสวน
ทุเรียนจากต้นแต่ว่า1 อาทิตย์ถึงจะกินได้
จากสวนทึกครับพี่น้องครับ มีแต่หน่วย โอนโตเอ็นเตนเลยสม50,000จริงๆครับสุดยอดเลยสุดยอดเลยครับสม50,000จริงๆครับดกงามไงนะครับผมทุเรียนนะทุเรียนหมอนทอง สดๆจากไร่ครับที่อำเภอรัตนวาปีนะครับผมเนี่ยจากข้าราชการ เกษียณมาทำได้จนได้
ไม่ค่ะผมมาบางทีปลูกปกติเลยปลูกปกติ แม่น ไม่ปล่อยผ่านเลย
ควบคุมคุณภาพ
มีการ ไอ้นี่ด้วย
โอเคไหม
สีใช้ได้ค่ะสีใช้ได้ค่ะ
อาจารย์ให้
กำลังแกะอยู่
หนึ่ง สอง สาม
อ้าวอ้าวค่ะ
เอาผมกินเปลือกเลย
คล้ายกันไหม
คล้ายๆกัน
คล้ายกันแต่ว่าเป็นเกษตรผสมผสาน
ครับครับครับ ก็ทำไปตามภาษานั่นแหละก็ไม่มีอะไรมาก
เกือบ4 กิโล3 โล 3 โล 9 ขีดเศษ